สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์การเมืองชายแดนไทยกัมพูชา ที่กลับมาคุรุ่นอีกครั้งในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ ประเด็นนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนทั่วไปนะครับ แต่มันได้กลายมาเป็นเกมการเมืองระดับประเทศ ที่มีตัวละครสำคัญอย่างนายสม รังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา ออกมาเป็นคนเปิดประเด็นท้าทายทั้งรัฐบาลกัมพูชาเอง และรัฐบาลไทยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ครับเริ่มต้นขึ้นจากการที่นายสม รังสี ซึ่งปัจจุบันลี้ภัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบหก ครับ เพื่อคัดค้านข้อตกลงทวิภาคี ที่กัมพูชาและไทยเพิ่งลงนามกันไปหมาดๆเมื่อปลายเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า ครับ สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรทราบไหมครับ ปกติแล้วนายสม รังสีจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับสมเด็จฮุนเซนมาตลอด แต่ครั้งนี้เขาเลือกใช้ประเด็นความรักชาติมาเป็นจุดขายครับ โดยอ้างว่าข้อตกลงนี้เป็นการตัดที่ดินให้ไทยอย่างไม่มีศักดิ์ศรี และเป็นการทรยศต่อชาติที่ชาวเขมรยอมรับไม่ได้ครับ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การวิจารณ์การเมืองนะครับ แต่มันคือการปลุกระดมให้มีการฟ้องร้องไทยในระดับโลก ทั้งศาลโลก ไอ ซี เจ และศาลอาญาระหว่างประเทศ โดยงัดเอาข้อตกลงสันติภาพกรุงปารีสมาเป็นอาวุธชิ้นสำคัญในการโจมตีครั้งนี้ครับ ทีนี้เรามาดูไส้ในของสิ่งที่นายสม รังสีเรียกร้องครับ เขาพยายามชี้ให้โลกเห็นว่าฝั่งไทยเราได้บุกรุกและทำลายทรัพย์สินของกัมพูชา โดยระบุชัดเจนเลยครับว่าต้องการให้ไทยชดใช้ค่าเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นวัด สะพาน ถนน และบ้านเรือนประชาชน ที่เขาอ้างว่าถูกไทยทำลายไปหมดครับ คำที่น่าจับตามองมากคือคำว่าไทยบุกรุกครับ นายสม รังสีพยายามปลุกระดมชาวเขมรทั่วโลกให้กดดันไทย โดยบอกว่ากัมพูชาห้ามลงนามในข้อตกลงใด ๆ ที่เป็นการยกที่ดินให้เราเด็ดขาดครับ เพราะเขาเชื่อว่าที่ดินเหล่านั้นเป็นของกัมพูชามาโดยตลอด ใครไปเซ็นยอมรับคนนั้นคือกบฏครับ นอกจากนี้ครับ เขายังพยายามดึงกลไกสากลเข้ามาเกี่ยวพันอย่างเต็มตัว เสนอให้กัมพูชายื่นฟ้องไทยต่อ ไอ ซี เจ และศาลโลก โดยใช้ลายนิ้วมือ หรือสถานะการเป็นภาคีในข้อตกลงสันติภาพกรุงปารีสมาเป็นอาวุธข้ออ้าง เพื่อทวงคืนสิ่งที่เขาเรียกว่าความถูกต้อง และปกป้องอัตลักษณ์ของที่ดินครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้ถูกมองว่าเป็นการพยายามสร้างบทบาทให้ตัวเองในเวทีโลก แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้เหยียบแผ่นดินกัมพูชาเลยก็ตามครับ คราวนี้เมื่อมองกลับมาที่ฝั่งไทยบ้างครับ ข้อมูลจากแหล่งข่าวฝั่งไทย อย่างข่าวอรุณอมรินทร์ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่าทีของนายสม รังสีไว้อย่างเผ็ดร้อนทีเดียวที่เช่นกันครับ มีการตั้งข้อสังเกตครับว่า นายสม รังสีที่นั่งลี้ภัยสบายๆอยู่ในปารีสอาจจะได้รับข้อมูลเพียงด้านเดียว หรือเลือกที่จะปิดหูปิดตาข้างหนึ่งกันแน่ครับ สื่อไทยระบุชัดเจนครับว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดกับกัมพูชาฝ่ายเดียว แต่ไทยเองก็บอบช้ำและสูญเสียไปมหาศาลเช่นกันครับ ทั้งชีวิตทหารกล้าที่ต้องเสียสละ ทหารที่ต้องพิการ และปัญหาทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน ที่กู้กันมา สี่สิบห้าสิบ ปีก็ยังไม่หมดเสียทีครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้นายสม รังสีกลับไม่เคยพูดถึงเลยแม้แต่น้อยครับ และประเด็นที่สำคัญที่สุดครับ คือเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินครับ ฝั่งไทยเรายืนยันหนักแน่นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การยกที่ดินให้ไทย แต่มันคือการที่ไทยเอาของที่เป็นของเราคืนมาครับ โดยเรามีหลักฐานชัดเจนจากแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลที่ไทยยึดถือมาตลอด ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาบางส่วน พยายามจะอ้างแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน เพื่อล้ำเข้ามาในเขตเราครับ ดังนั้นข้อตกลงที่นายสม รังสีโจมตี แท้จริงแล้วคือการสถาปนาพื้นที่ให้กลับมาเป็นของไทยตามสิทธิที่ถูกต้องครับ ไม่ใช่เรื่องที่ใครมาเสียสละที่ดินให้เราอย่างใดครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นครับ ผมพาไปดูสถานการณ์จริงหน้างาน โดยเฉพาะที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วครับ ข้อมูลระบุว่ากองกำลังบูรพาได้ประสานมือกับทหารช่าง เพื่อปฏิบัติภารกิจสถาปนาพื้นที่คืน โดยไฮไลท์สำคัญคือการนำตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมาก มาวางเรียงรายเป็นกำแพงกั้นชายแดนครับ การวางตู้คอนเทนเนอร์นี้มีเป้าหมายชัดเจนครับ คือเพื่อป้องกันไม่ให้มีการลุกล้ำเข้ามาในเขตไทยซ้ำอีก ตอนนี้วางไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ตู้ครับ และจะวางยาวต่อไปเรื่อยๆ ตามแนวแผ่นดินไทย บรรยากาศในพื้นที่บอกได้เลยว่าเข้มข้นครับ มีการชูธงชาติไทยปักไว้หน้าป้ายของกัมพูชาที่เคยล้ำเข้ามา พร้อมทั้งรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ป้ายหมู่บ้าน หรือซุ้มประตูที่ล้ำเส้นแบ่งเขตแดนออกไปจนหมดสิ้นครับ ทหารไทยยืนยันครับว่าพื้นที่เหล่านี้คือแผ่นดินไทย แต่ที่ผ่านมาอาจมีการอลุ่มอล่วย ให้มีการอยู่อาศัยจนเกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นที่ดินเพื่อนบ้าน การดำเนินการครั้งนี้จึงเป็นการอ่านความจริงจากแผนที่ และปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างตรงไปตรงมาครับ โดยสรุปแล้วครับ สถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้ มีปัจจัยซ้อนทับกันอยู่หลายมิติครับ มิติแรกคือการเมืองภายในกัมพูชา ที่นายสม รังสีใช้กระแสชาตินิยมมาโจมตีรัฐบาลตระกูลฮุน เพื่อหาความชอบธรรมให้ตัวเองว่า แม้ตัวจะอยู่ไกลถึงฝรั่งเศส แต่หัวใจอย่างรักชาติครับ มิติที่ สอง คือข้อพิพาทเรื่องเขตแดนที่ยังเห็นต่างเรื่องแผนที่ ซึ่งไทยเรายืนกรานใช้แผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เพื่อความถูกต้องยุติธรรมครับ และมิติสุดท้ายคือเรื่องการเยียวยา ซึ่งถ้าสม รังสีจะลากเรื่องนี้ไปถึงศาลโลกจริงๆ ฝั่งไทยเราเองก็พร้อมงัดหลักฐานความสูญเสีย และร่องรอยการถูกโจมตีขึ้นมาสู้คดีแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเช่นกันครับ หลังจากนี้เราคงต้องจับตาดูครับว่า รัฐบาลกัมพูชาจะรับลูกข้อเสนอของนายสม รังสีหรือไม่ หรือจะยังคงยึดมั่นในข้อตกลงทวิภาคีต่อไป ท่ามกลางการจับตามองของกองกำลังป้องกันชายแดนไทย ที่ยังคงเฝ้าระวังและรักษาผืนแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วอย่างแข็งขันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังการวิเคราะห์เจาะลึกในครั้งนี้ครับ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะกลับมาอัปเดตกันใหม่อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ